สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง AI THAI JAPAN อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูผลจับฉลาก Ichiban kuji กันนะคะว่าวันนี้เราได้อะไรบ้าง จับฉลาก 1 ครั้งเนี่ยราคา 680 เยนนะคะ เราจับไปทั้งหมด 85 ครั้ง ซึ่งเป็นร้านสะดวกซื้อ Lawson ในแต่ละร้านก็จะมีกฎกติกาที่แตกต่างกัน บางร้านก็ให้คิวก่อน บางร้านก็ต้องไปต่อแถวรอจับ บางร้านก็สามารถที่จับแล้ว 1 ครั้งสามารถไปต่อแถวได้อีก 1 ครั้ง 2 ครั้งแล้วแต่นะคะ คือกฎกติกาของแต่ละร้านจะไม่เหมือนกัน เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า วันนี้เราจับได้อะไรกันบ้าง รางวัล A นะคะ รางวัล A คือทันจิโร่ค่ะ เราได้ 5 กล่อง รางวัล B เนสโกะได้ 3 กล่อง รางวัล C เซนิสึได้ 2 กล่อง รางวัล D อิโนสุเกะได้ 3 กล่อง รางวัล E สำคัญเลยนะคะ รางวัล E Rengoku Kyujuro ได้ 2 กล่องค่ะ แล้วก็รางวัล F Giyu ได้ 1 กล่องค่ะ รางวัล G คือชิโนบุได้ 1 กล่องค่ะ แล้วก็มีรางวัลเล็กๆนะคะ H คือ Metallic Art Panel นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูว่ามันคืออะไร แล้วก็รางวัล I รางวัล I คือผ้าขนหนูนะคะ ผ้าขนหนูมันจะมีแยกชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็กเราได้ 9 ชิ้น ส่วนชิ้นใหญ่เนี่ยนะคะ เราได้ 11 ชิ้น รวมเป็นทั้งหมด 20 ชิ้นนะคะ ส่วนรางวัล J คือพวงกุญแจค่ะ พวงกุญแจเราได้ทั้งหมด 21 ชิ้น และเราได้รางวัลพิเศษ คือรางวัลที่สำคัญที่สุดคือ last one นะคะ ได้เนซุโกะมา 1 กล่อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาแจกแจงให้ดูว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้าง